EFM on TV.
ช่วง Easy Bright Up by Scott Easy อร่อยง่ายๆ Easy Easy
ชัวร์หรือไม่ ใช่หรือมั่ว
ไม่จริงครับ
ไม่ใช่แน่นอนครับ
แน่นอนอยู่แล้วครับ
กลับมาอยู่ด้วยกันต่อค่ะอองค่ะในช่วงที่2 EFM on TV แล้วแต่ก่อนที่จะไปเม้าท์มอยเรื่องข่าวของดารานะ มีเรื่องราวดีๆมาอัปเดตกันก่อนนะคะ ต้องบอกว่าคุณผู้ชมนะ ที่นั่งดูทีวีอยู่บางทีก็อาจจะเครียดเกิดจากการทำงานบางทีนั่งดูข่าวดาราอาจจะไม่
ครับ
concentrate ไงที่ต้องมีการบำรุงสมองกันสักนิดนึง
เออ นี่บอกเลยนะแล้ววัยรุ่นอย่างพวกเราอ่ะที่มีแบบ
วัยรุ่นอย่างพวกเราอ่ะ
<laughs> ที่มีจินตนาการมากมายอะไรอย่างเงี้ยบางทีสมองมันอ่อนล้าใช้ความคิดเยอะใช่ปะวันนี้เนี่ยเราสองคนครับมีวิธีการดูแลตัวเองดีๆมาฝากกันกับช่วงนี้เลย
ว่ะ ค่ะ
Scott Easy ซุปไก่สกัดครับ
ช่วง Easy Bright Up by Scott Easy อร่อยง่ายๆ Easy Easy
ทำอะไรที่ผ่อนคลายไม่ว่าคือสำหรับตัวแคทเองแคทเป็นคนที่ชอบวาดรูปชอบ paint รูปอะไรอย่างเงี้ยค่ะจริงๆแล้วพอเราทำตรงนั้นเนี่ยมันก็เหมือนเรามีสมาธิกับตรงนั้นแล้วแบบมันรู้สึกดีอะค่ะมันรู้สึกผ่อนคลายบางคนก็อาจจะแบบเฮ้ย เต้นอะไรอย่างเงี้ยก็ทำอะไรที่รู้สึกว่าเป็นการผ่อนคลายอะค่ะ
ช่วง Easy Bright Up by Scott Easy อร่อยง่ายๆ Easy Easy
Easy มากเลยนะอ่องนะ
ใช่แล้วช่วงนี้ Easy Bright Up นั่นเองนะครับก็มีวิธีการทำให้สมองของเราเนี่ยกระปรี้กระเปร่านั่นเองแต่ถ้าเกิดใครเนี่ยอยากจะหาวิธีทำให้สมองนะครับสดใสซาบซ่าไปมากกว่านั้นเนี่ยนะครับเรามี1ตัวช่วยสุดเลิศเลยครับแถมยังอร่อยฟินเฟอร์ด้วยเหมาะเป๊กแบบวัยรุ่นอย่างพวกเรากับ
ค่ะ
Scott Easy นั่นเองครับ
ค่ะอ๋องค่ะสกอตอีซี่ซุปไก่สกัดนะคะอร่อยดื่มง่ายช่วยบำรุงสมองค่ะเพราะว่ามีทั้งซุปไก่สกัดวิตามิน B12 นะคะที่ช่วยในส่วนของการบำรุงประสาทแล้วก็สมองด้วยนะคะ
นอกจากนี้ครับยังมี DHA Omega 3 ครับแล้วก็ประโยชน์จากวิตามินอีก 13 ชนิดครับเรียกว่าให้ประโยชน์ครบถ้วนในการบำรุงสมองในขวดเดียวครับและที่สำคัญนะคือดื่มง่ายโดยที่ไม่ต้องทนกับการดื่มซุปไก่แบบคาวๆอีกต่อไปครับ
อยากฟินเฟอร์แบบสดชื่นทั้งเรียนทั้งเล่นแบบนี้นะคะอย่าลืมบำรุงสมองด้วยสกอตอีซี่กันเป็นประจำนะคะสกอตอีซี่อร่อยง่ายๆ easy easy ค่ะ
ใช่แล้วนะครับเอาล่ะมาลุยกันต่อกับข่าวบันเทิงของเราดีกว่านะครับช่วงที่2ก็ยังคงมีข่าวแซ่บๆให้ติดตามกันนะจ๊ะนี่เลยมีข่าวแซ่บมาว่าในกองถ่ายละครเนี่ยนะ ระหว่างหมากปริญกับคิมเบอรี่เนี่ยเขามีการแอบกระหนุงกระหนิงกันในห้องแต่งตัวจับหน้าจับผมจับตาอู้แต่แล้วทำเอามดตัวน้อยตัวนิดเนี่ยนะเดินขบวนกันไม่หยุดไม่หย่อนเลยนะจ๊ะ
อืม เอาจริงๆคนเป็นแฟนกันมันก็ไม่แปลกนะกับการหยอกล้อสัมผัสจับเนื้อต้องตัวอย่างนี้ไง
ก็แสดงว่ายังหวานมากไงเธอ
โอ้ อย่างนี้นะคะหวานกันขนาดนี้ค่ะเลยทำให้แฟ
แฟน
นคลับของพวกเขาเนี่ยนะคะปลื้มอกปลื้มใจจนไม่ยอมให้ลงละครคู่กับคนอื่นเลยนะคะก็เลยกลายเป็นกระแสต่อปากต่อคำกันเบาๆนะคะยิ่งล่าสุดค่ะคุณคิมเบอร์รี่เนี่ยนะคะได้ถูกลงละครเรื่องใหม่ประกบคู่กับคุณอนันดาเอเวอริงแฮมค่ะและทำให้สาวคิมเนี่ยหนักอกหนักใจอยู่ไม่ใช่น้อยนะคะแหมอนันดายังไงหล่อขนาดนี้หุ่นเหินก็แซ่บล่าสุดก็เพิ่งเลิกกับแฟนไป
อุ้ยตาย เอ อใช่ ถูกต้องจะหวั่นไหวหรือเปล่าวะ
ยังไงล่ะ หวั่นไหวนะฉันน่ะ
แต่ตอนนี้เนี่ยเขาบอกว่าสนิทกันแบบค่อนข้างมากเลยนะ
จริง ค่ะ
แต่รู้แต่ว่าสาวคิมเนี่ยโดนหนุ่มอนันดาแซวว่านางเอกก้นใหญ่นี่แหละ
อุ้ย แรงจุง
เดี๋ยวถ้าแซวแรงขนาดนี้แสดงว่าสนิทนะเธอ
นั่นน่ะสิ
อาจเจอแซวแรงขนาดนี้สาวคิมมันจะนอยหรือเปล่าเดี๋ยวต้องถามกันอีกหนึ่งประเด็นที่ต้องถามครับมีข่าวออกมาว่าสาวคิมเนี่ยมีชื่ออยู่ในละครเรื่องกำไลมาศแต่อยู่ๆก็ถูกสลับสับเปลี่ยนกับนางเอกรุ่นพี่อย่างเจนนี่เทียนโพธิ์สุวรรณนะเรื่องราวทั้งหมดเนี่ยจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวเราไปฟังจากปากสาวคิมเบอรี่กันเลยครับ
อืม ค่ะ
เพราะว่าทีมงานเขากระจัดกระจายกันไงคะไกลมากห้องแต่งตัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็จะช่วยจับให้ แต่ในละครเท่านั้นนะคะจริงๆเลยกับพี่อนันดาเราสนิทกันเพราะทำงานกันจริงๆแฟนคลับก็ต้องเปิดใจอะค่ะเพราะว่าเราก็คงทำงานกับคนคนเดียวไม่ได้ตลอดก็อยากให้เปิดใจแล้วก็ให้โอกาสเราเพราะเราเป็นนักแสดงเราไม่ได้เป็นคิมเบอร์รี่ในบทนั้นเราเป็นนักแสดงเราก็ต้องรวบรวม
อยากให้แบบเปิดใจยอมรับกับการทำงานร่วมกับคนอื่นอะไรอย่างเงี้ย
ก็อยากค่ะ
เออ
อยากเพราะเรามันคืออาชีพของเราค่ะก็อยากให้เขารักอาชีพของเราเหมือนที่เรารักอาชีพของเราเหมือนกัน เป็นเรื่องธรรมดามากเลยค่ะ
โดน
ใช่เป็นมานานแล้วค่ะเขาบอกว่าเป็นนางเอกที่ก้นใหญ่ที่สุดในวงการ
เออ
รู้สึกยังไงอะคะ
หรือชิน
ใครก็ชอบแซวเราตลอดเลยทั้งที่ตอนนี้เราก็เริ่มลดไปเยอะแล้ว
เวอร์แซวอะไรอย่างเงี้ย
ชินแล้วค่ะ
มีแอบนอยไหมอ่ะ
ไม่น้อยคงผอมไปนานมากแล้ว <laughs> อย่างที่บอกค่ะตอนแรกทุกอย่างมันก็ยังไม่ได้ชัดเจนอยู่แล้วก็เลยยังไม่ขอพูดอะไรเพราะว่ามีการเปลี่ยนอะไรอย่างงี้เป็นเรื่องธรรมดาเลยค่ะ
เราเสียใจไหมคะ
ไม่เลยอะค่ะ
ก่อนหน้านี้ได้คุยกับผู้ใหญ่บ้างไหม เขาให้เหตุผลว่ายังไงทำไมถึงเปลี่ยนตัว
ก็ ไม่คือหนูอะไม่ทราบมาเลยอะค่ะว่าหนูจะต้องได้เล่นเรื่องนี้อยู่แล้วเราก็แค่รอเพราะตอนนี้เราก็ยังไม่ได้ปิดกล้องสักเรื่องเลยอะค่ะแต่ว่าก็แล้วแต่ผู้ใหญ่เขา plan อะไรให้เราเราก็ต้องรับเล่นน่ะค่ะ
นะครับก็ต้องติดตามกันว่าเฮ้ยจะมีแบบสั่นคลอนหัวใจหรือเปล่าอะไรอย่างงี้นึกออกไหม
นางสวยขึ้นนะ
เฮ้ยแต่สวยนะเพราะแบบมีช่วงนึงนางจะดูแบบว่า chubby chubby นิดนึงแต่ว่าตอนนี้ล่าสุดเจอตัวจริงมาเมื่อเร็วๆนี้
เป๊ะวะ
ผอมมากแล้วส้วยมากแล้วแบบหน้าคมเปรี้ยเลยนะครับ
โอ นะ น่าอิจฉานางที่สุดเลยอะ
ใช่แล้วนะจ๊ะ
มาอัปเดตข่าวนี้ดีกว่าค่ะคุณเวียร์ ศุกลวัฒน์นะคะฉลองครบรอบเปิดร้านไป2ปีเมื่ออาทิตย์ที่แล้วนะคะก็ต้องเจอเรื่องปวดหัวเข้ามาอีกแล้วค่ะสำหรับคุณเวียร์แล้วก็คุณบ๊วยที่เขาเป็นหุ้นส่วนกันทำร้านธุรกิจไก่ทอดเดชา
ใช่ครับ
ล่าสุดค่ะมีตีนแมวนะคะบุกเข้าไปงัดร้านนะคะแล้วก็ไปขโมยข้าวของเครื่องใช้ไอตอนแรกเราคิดว่าน่าจะขโมยตังค์และขโมยของที่มันมีค่ามากมายนะคะแต่อะไรขโมยยังไงหม้อไหกระทะตะหลิวคือแบบอุปกรณ์ทำมาหากินทั้งหมดทั้งมวล
อืม ครับ เฮ้ยแต่รวมมูลค่าแล้วเนี่ยกว่า 200,000 บาทเลยทีเดียวนะ
แกขโมยกระทะคืออะไรไม่เข้าใจ
ไม่รู้ว่าเป็นการแบบว่าคู่แข่งหรือเปล่าคู่แข่งหรือเปล่า
โหดไปนะว่าไป
แต่ล่าสุดครับทั้งคู่เนี่ยก็ได้เข้าแจ้งความเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับได้มีโอกาสได้ไปเจอหนุ่มเวียครับก็ได้ออกมาอัปเดตความคืบหน้าว่าตอนนี้เนี่ยตำรวจครับจับตัวคนร้ายได้แล้วหรือยังนะรวมไปถึงทางร้านเนี่ยมีมาตรการอะไรมาป้องกันหลังจากนี้หรือเปล่าหลายคนก็มองว่าเกิดเหตุถึง2ครั้ง3ครั้งแล้วตอนนี้แต่โจรกลับขโมยแค่ข้าวของเครื่องใช้ต่างๆในครัวโดยที่ไม่ได้ขโมยของมีค่าไปเลยก็เลยมีการพุ่งประเด็นไปว่าเป็นเรื่องของธุรกิจที่มีคนอิจฉาตาร้อน2หนุ่มนี้หรือเปล่าเดี๋ยวต้องให้หนุ่มเวียมาชี้แจงกัน
ค่ะ ค่ะ ถูกต้องเพราะว่าเมื่อคืนยังไงเพิ่งโดนยกเขาไปเพิ่งโดนงัดบ้านไป
เมื่อคืนโดนพัดลมไป
โดนพัดลมคือไม่รู้จะเข้าไปเอากระทะได้อีกหรือเปล่าเพราะคราวนี้คงซ่อนแล้วแหละ
ใช่ อืม ครับ
ซื้อมารอบนี้ต้องซ่อนแล้วทีนี้พัดลมไม่ได้ซ่อนไงเขาเอาอีกสักหน่อยแล้วกันจะได้หมดร้านนะคะและยังมีการอัปเดตคอนเสิร์ต
<laughs> เออ
Give Me Five ด้วยนะคะคอนเสิร์ตเรท A ที่แว่วมาว่าหนุ่มเวียร์ ศุกลวัฒน์นี่นะคะมีการไปจิ้มไหล่ทาบทามคู่จิ้นคู่ขวัญอย่างมีนพิชยาที่เขาแบบจูบกันปากเปื่อยในละครน่ะให้มาขึ้นเวทีนี้ด้วยก็ไม่รู้ว่าจะจริงหรือไม่จริงนะคะต้องให้คุณเวียร์อัปเดตกันสักหน่อยหนึ่งค่ะ
เออแต่แล้ว ครับ
รู้พร้อมๆกันกับพี่บ๊วยนะฮะ แต่พอดีไม่ได้อยู่ที่กรุงเทพก็เลยไม่ได้เข้าไปดูที่ร้านครับก็ ตอนนี้ก็คือก็ทุกอย่างก็ เรียบร้อยดีครับก็เดือนหน้าก็เปิดเหมือนเดิม ก็จริงๆไม่มีอะไรเสียหายนะครับก็จะมีของที่เป็น ใช้ทำมาหากินเนี่ยที่สูญหายไปอะไรเงี้ยก็ พวกกระทะพวกของนู่นนี่นั่นน่ะเนาะก็ เยอะเหมือนกันครับเยอะเหมือนกันแต่ว่าก็ไม่ได้เยอะมากครับก็ ผมก็จำไม่ได้ว่ามันเท่าไหร่นะ
ทำไมเขากลับมาถึง2ครั้งอะครับ
ผมก็ไม่ทราบเหมือนกันครับก็ตรงนี้ก็คือทาง เราก็ให้ตำรวจติดตามเรียบร้อยแล้วคิดว่าไม่นานน่าจะได้ตัว
แล้วอย่างนี้ต้องมีมาตรการในการแบบป้องกันอีกไหมคะเพราะว่าติดกล้องวงจร
รู้สึกว่าตอนนี้ติดกล้องวงจรปิดแล้วนะครับกำลังดำเนินการอยู่แล้วก็อาจจะเปลี่ยนประตูรั้วอะไรอย่างเงี้ยครับ เห็นเขาบอกว่าน่าจะเป็นกลุ่มเดียวกันครับ เออน่าจะกลุ่มเดียวกัน ผมยังสงสัยอะไรไม่ได้ครับโอ้โฮนี่ตอบเหมือนตอนที่เล่นละครเป็นตำรวจเลยอะ คงยังสงสัยอะไรไม่ได้ครับก็คือต้องรอให้ ตามกฎหมายนะครับเขากำลัง ตามอยู่คิดว่าเขาบอกว่าไม่ยากครับเดี๋ยวเขาตามได้แน่นอนแต่ว่าอีกแป๊บหนึ่งรอแบบชัวร์ๆแล้วก็ นั่นแหละครับแต่เราก็ไม่ได้ต้องการอะไรหรอกครับเราก็แค่แบบ โอเคก็ขออย่าให้มีอีกแล้วก็ เปิดร้านต่อไปครับเพราะว่าเราก็ขายกันอย่างเต็มที่สนุกสนานกัน ไม่เลยครับเราขายมาหลายปีแล้วนะไม่มีแน่นอนแล้วก็ผมเองกับพี่บ๊วยก็ไม่มีคู่กรณีเลยเพราะว่าผมก็มีไม่ใช่มีแค่ร้านนี้ร้านเดียว งั้นก็คงจะไม่ต้องไปหลายๆร้านที่ผมเปิดใช่ไหมครับไม่น่าใช่
สู้ๆนะยูเป็นกำลังใจให้
เฮ้ย อยู่ดีก็ทำเสียงอ้อแอขึ้นมา
แกเขาเป็นผู้ชายป่ะแล้วเขาดีด้วยอ่ะฉันก็แบบ
เปรี้ยมากนะครับยังไงก็ให้กำลังใจด้วยนะครับกับทุกเรื่องร้ายนะขอให้ผ่านไปแต่เกิดใครอยากให้กำลังใจไปให้กำลังใจในคอนเสิร์ตได้นะ Give Me Five คอนเสิร์ตเรท
ค่ะ ใช่ สิ
A นะครับก็สามารถจองบัตรได้ยังคงมีบัตรเหลืออยู่แต่น้อยละรีบละกันไทยเก็ตเมเจอร์นะจ๊ะ
ค่ะอ่ะ
นะครับ
มาเล่าเรื่องนี้ดีกว่าอ๋องได้ค่ะว่าเมื่อสัปดาห์ก่อนนี้นะคะ มีกระแสดราม่าระหว่างเซเลบไทยกับติ่งเกาหลี
เรื่องราวก็คือการลงภาพของคุณก้องกรุณนั่นเองครับที่มีแจจุงเนี่ยร่วมเฟรมอยู่ในภาพด้วยซึ่งในภาพเนี่ยก็เป็นภาพในสระว่ายน้ำก็มีแฟนคลับเข้ามาแล้วก็
เออ ค่ะคุณ อืม
มาพูดกับคุณก้องมาคอมเมนต์บอกว่าเนี่ยถ้าเกิดลงรูปอะไรเนี่ยช่วยดูภาพลักษณ์ของแจจุงด้วยได้ไหมอะไรเงี้ยเดี๋ยวเสียลุคอะไรแบบนี้
อาจจะเสียลุกใช่ไหมใส่ชุดว่ายน้ำอย่างนี้
ก็เลยมีการ
ค่ะ
คุณก้องก็ลบรูปนั้นไปรูปลบเขาเรียกว่าคอมเมนต์อันนั้นไป
อืม ค่ะ
คุณณัฐเทพหัสดินอยู่ในภาพนั้นด้วยเลยเข้ามาปกป้องเพื่อนตัวเองแล้วก็กลายเป็นมีปัญหากับแฟนคลับเหล่านี้
อืม อ่ะ เอาละจุย
แฟนคลับก็เลยมีการติดแฮชแท็กในการคอมเมนต์ต่างๆหลังจากนั้นเนี่ยว่าเซเลบขี้อวด
โอ้โห ล่าสุดนะคะ เห็นข่าวเขาบอกมานะ บอกว่าแฮชแท็กนี้นะคะ ติดเป็นอันดับหนึ่งในช่วงเวลานั้นเลยทีเดียวนะคะ วันนี้ EFMONTV ค่ะ ก็เลยต้องขออนุญาตรวบรวมเรื่องราวตั้งแต่เริ่มเรื่องจนจบเรื่องวันนี้ แต่ยังไม่รู้ว่าจะจบยังไงนะคะมาให้คุณผู้ชมได้ติดตามมาดูสักหน่อยดีกว่าว่าตกลงแล้วเนี่ยใครกันแน่ที่เป็นฝ่ายผิดใครที่ไปว่าใครก่อนนะคะ
ใช่ ถูก ใครที่อาจจะไม่รู้ข่าวนี้ตั้งใจดูนะดูขมวดปมจบปุ๊บ
เออ ค่ะ
happy รู้เรื่องเลยไปดูกันครับ
ค่ะ
จะว่าไปพักนี้วงการบันเทิงไทยมักจะเกิดเหตุเกาเหลาระหว่างดารากับแฟนคลับให้เห็นกันบ่อยๆ โดยชนวนเหตุมักเกิดจากการตอบโต้กันไปมาบนโซเชียล จนหลายครั้งก็บานปลายจากเรื่องเล็กๆ จนเป็นเรื่องใหญ่โตเลยก็มี ล่าสุดเกิดเป็นกระแสดราม่าที่กำลังร้อนแรงลุกลามไปทั่วโลกออนไลน์ในตอนนี้ เมื่อนักแสดงดีกรีไฮโซ อย่างณัฐเทพหัสดินณอยุธยา พร้อมด้วยบรรดาเพื่อนดาราเซเลบอย่างก้องกรุณเกรซกาญจน์เกล้าแกรนพันวรสมีโอกาสได้ใกล้ชิดกับคิมแจจุง สมาชิกบอยแบนด์ชื่อดัง JYJ จากเกาหลีที่เพิ่งเดินทางมาเปิดคอนเสิร์ตในเมืองไทยไปเมื่อไม่กี่วันมานี้เอง โดยกลุ่มดาราเซเลบไทยกลุ่มนี้ได้มีโอกาสร่วมปาร์ตี้สุด cool ริมสระว่ายน้ำกับคิมแจจุง JYJ และเป็นธรรมดาเมื่อเจอคนดังตัวเป็นๆอยู่ข้างๆ เป็นใคร ก็อดไม่ได้ที่จะต้องถ่ายรูป และก็อดไม่ได้ที่จะต้องอวดลงโซเชียลด้วยเจตนาตั้งใจหรือไม่ได้ตั้งใจก็ตาม แต่ใครจะล่วงรู้ว่ารูปที่ถูกอัปเดตลงในโซเชียลนั้นจะตกเป็นประเด็นดราม่าตามมา เมื่อมีกลุ่มแฟนคลับ JYJ ชาวไทยบางส่วน ไม่พอใจที่เหล่าดาราเซเลบไทย มีท่าทีสนิทสนมกับคนดังเกาหลีมากเกินไป แถมยังมีคอมเมนต์ใต้ภาพและติดแฮชแท็กเซเลบขี้อวดทำให้เกิดการโต้ตอบกลับกันอย่างดุเดือด กลายเป็นสงครามอารมณ์ทะเลาะกันผ่านโซเชียลเซเลบขี้อวดปะทะแฟนคลับเกาหลีขี้อิจฉากระฉ่อนโลกออนไลน์ จากเหตุการณ์ดังกล่าว ชาวเน็ตต่างพากันวิพากษ์วิจารณ์ถึงการกระทำที่ดูจะมีสิทธิพิเศษเกินกว่าคนทั่วไป บางก็โจมตีไปยังดาราเซเลบไทยหลายๆ คนว่า ถ้าไม่ได้เป็นดาราเซเลบก็คงไม่มีสิทธิพิเศษกว่าแฟนคลับแบบนี้เป็นแน่
มีค่ะ ยังไงก็มี เพราะว่า จะไปเข้าที่ไหนสักที่หนึ่งใช่ไหมคะ ดารา ดารามา ยังไงก็ต้องได้เข้าก่อนนึกออกไหมคะ
ผมว่ามัน มีอภิสิทธิ์ในบางเรื่องนะครับแล้วก็บางเรื่องคือเขาก็เท่าเทียมกับเรา
คิดว่าเขาก็มีอภิสิทธิ์มากกว่าแบบคนทั่วไปจริงๆ เพราะว่าเขาอาจจะแบบรู้จักคนเยอะกว่าอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็รวมถึงคนที่แบบทำงานจะรู้จักดาราอยู่แล้วเขาก็อาจจะแบบเออคุ้นหน้าคุ้นตาว่าเออคนเนี้ยไม่ใช่โจรไม่มาทำร้ายเขาก็อาจจะแบบว่าให้คนนี้เข้าไปมีอภิสิทธิ์มากกว่าเนี้ยมากกว่าประชาชนทั่วไปที่เขาอาจจะไม่รู้จักเลยว่าคนนี้เขาคือใครอย่างเงี้ย
มันก็มีอยู่แล้วอะค่ะเออแบบเขาก็มีแบบบางคนรู้จักคนนี้ที่พาเข้าไปได้ก็พาเข้าได้แต่แฟนคลับยังไงก็ไม่มีสิทธิ์อยู่แล้วอย่างเงี้ยค่ะ แต่ถ้าเป็นเรามีเส้นเราก็เข้าใช่เปล่าเออก็แล้วแต่คนค่ะ อันนั้นหนูค่อนข้างรู้เรื่องนิดหนึ่งเพราะว่าเป็นแฟนคลับ JYJ ก็คือว่าประเด็นที่เขา drama กันน่ะค่ะส่วนใหญ่เขา drama เพราะแคปชันมากกว่าเรื่องรูปอะไรกับแกนที่ลงรูปค่ะก็ไม่มีใครมีปัญหานะก็แล้วแต่คนจะคิดแล้วค่ะแบบนี้ ก็บางคนเขาก็มองแฟนคลับเกาหลีไม่ค่อยดีเท่าไรอยู่แล้วให้เรื่องมันจบๆไปดีกว่า <chuckles> เพราะว่าฝั่งทางเจ้าตัวอะค่ะแจจุงอะไรเงี้ยเขาก็ ไม่ได้รู้เรื่องอะไรก็ไม่ได้อยากให้เขารู้ด้วยว่ามันมีประเด็นอะไรแบบนี้ขึ้นมามันก็ดูไม่ดีเท่าไรกับแฟนคลับไทยอย่างเงี้ยค่ะ
ถามว่า เราสมควรที่จะไปว่าเขาไหมมันก็อาจจะไม่คือง่ายๆว่ามันเป็นเหมือนสองด้านนะครับว่าเราอาจจะถ้าคิดในทางที่ดีก็คือมันก็เป็นสิทธิ์ของเขาเพราะว่าเขาอาจจะรู้จักกับคนภายในหรือว่าอะไรอย่างงี้แล้วซึ่งคนภายในอาจจะไว้ใจมากกว่าที่แบบว่า เขาไม่ได้เจอคนด้านนอกเลยแล้วแบบแฟนคลับก็คือพอรู้กันอยู่ว่า แต่ละคนบางคนก็แบบไม่ได้บางคนก็แบบคลั่งมากอะไรอย่างเงี้ยเขาก็อาจจะมีกลัวๆบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับก็ถือว่า ผมว่ามันก็ข่าวนี้มันก็ธรรมดานะเพราะว่ามันก็มีอยู่บ่อยๆมากอะว่าแบบแฟนคลับมาติว่าคนนี้ได้อภิสิทธิ์ได้ถ่ายคู่กับคนนี้แต่ทำไมเราไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยผมว่ามันก็ต้องเป็นเรื่องของส่วนบุคคลนะ
คนทั่วไปส่วนใหญ่มีความคิดคล้ายๆกันว่าการเป็นดาราเซเลบอาจมีสิทธิพิเศษมากกว่าคนธรรมดาเพียงบางอย่างเท่านั้น แต่ก็ปฏิเสธไม่ได้ว่าปัจจัยที่ทำให้ดาราเซเลบไทยง่ายต่อการเข้าถึงคนดังจากต่างแดน ก็คงจะเป็นเรื่องของ connection รวมไปถึงโอกาสจากการทำงานนั่นเอง ทีนี้ลองไปฟังมุมมองเหล่าดาราเซเลบไทยคนอื่นๆกันบ้าง ว่าเขาคิดยังไงกับเรื่องนี้ค่ะ
ไม่นะการเป็นดาราก็ว่าก็เหมือนคนทั่วไปเหมือนคนทั่วไปใช้ชีวิตทั่วไปอะไรเงี้ยคือถ้าเราจะได้อภิสิทธิ์หรืออะไรอย่างเงี้ยก็เราไม่ได้ไปเรียกร้องขอแต่ว่าถ้าแบบเฮ้ยเขาให้เองอะไรอย่างเงี้ยแล้วถ้าเราปฏิเสธแล้วเขาก็ยังให้อยู่ก็โอก็มันก็แบบทำอะไรไม่ได้ก็น่าเกลียด
โอ้ยหญิงยังไม่เคยได้ใกล้ชิดใครเลยอ่ะเกาหลีมานี่ไม่เคยได้ไปอะไรกับเขาเลยค่ะมันแล้วแต่เพราะว่าหญิงมองว่ามันก็เป็นเรื่องของเครือข่ายเนาะบางทีคนเราคนนำเข้ามารู้จักอะไรเงี้ยมันก็เป็นเรื่องปกติอ่ะเหมือนเราก็มีโอกาสได้เข้าไปรู้จักเพราะว่ามีคนรู้จักมากขึ้นหรืออะไรเงี้ยมากกว่าไม่ได้มองว่าแบบเป็นเพราะดาราจริงๆอ่ะแฟนคลับได้เข้าใกล้กว่าอีกจะบอกให้
ไม่เคยคิดอย่างนั้นเลย ผมว่าแต่ละคนมันก็คงมี อะไรคนละแบบกันอะไรอย่างเงี้ยก็มันแล้วแต่คนจะไปตีความหมายนะว่าจะเป็นแบบไหน แต่ผมตัวผมจะรู้สึกเฉยๆเฉยๆว่าถ้าโอเคเขาอาจจะแบบมีโอกาสได้เข้าใกล้มากกว่า แล้วได้มีโอกาสไปถ่าย มันก็เป็นสิทธิ์ของเขาที่เขาจะได้ ก็แค่นั้นเองผมไม่ได้คิดว่าแบบจะต้องเหนือกว่าคนอื่นนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยมันแล้วแต่คนคิดอ่ะถ้าจะคิดแบบนั้นก็ได้ ถ้าเจอกับตัวก็อาจจะนอยมั้ง แล้วก็อาจจะไม่เข้าใจว่าทำไมถึงคิดแบบนี้ ผมว่าเดี๋ยวนี้สังคมใจแคบเยอะมาก
จากความคิดเห็นดังกล่าวเราเองก็ปฏิเสธไม่ได้ว่าเหล่าดาราเซเลบไทยได้เปรียบแฟนคลับคนดังเกาหลีมากกว่าเพราะโอกาสในการเข้าถึงคนดังจากต่างแดนมีมากไม่ว่าจะด้วยเรื่องของการทำงานก็ดีหรือแม้แต่ connection ต่างๆก็ดีซึ่งก็เป็นธรรมดาอยู่แล้วที่เวลามีโอกาสใกล้ชิดคนดังไม่ว่าจะมาจากซีกโลกไหนเราก็คงเลือกที่จะถ่ายรูปกับคนดังเก็บไว้เป็นที่ระลึกแต่ก็ยังมีดาราบางคนที่แม้จะมีโอกาสเข้าถึงตัวคนดังจากต่างแดนมากกว่าแฟนคลับทั่วไปแต่ก็เลือกที่จะไม่ใช้สิทธิพิเศษนั้นเข้าถึงตัวคนดังคนโปรดนั่นก็คือสาวทาทายังที่ประกาศตัวว่าเป็นติ่งดาราหนุ่มชาวเกาหลีคิมอูบินแต่เจ้าตัวก็ไม่ได้ใช้สิทธิพิเศษของการเป็นเซเลบเพื่อเข้าใกล้พระเอกขวัญใจแต่อย่างใดนอกจากนี้เมื่อหนุ่มคิมอูบินเสร็จภารกิจงาน meeting และเดินทางกลับเกาหลีทาทายังก็ตามไปส่งถึงสนามบินและยืนอยู่ในกลุ่มแฟนคลับเช่นเดียวกับคนอื่นๆสร้างกระแสชื่นชมจากแฟนคลับดาราเกาหลีได้ไม่น้อยแถมยังได้ฟินในฐานะแฟนคลับทั่วๆไปคือการได้จับมือกับศิลปินคนโปรดที่เธอบอกว่าทำได้แค่นี้ก็เพียงพอแล้วเพราะกระแสความนิยมดาราเซเลบคนดังจากเกาหลีกำลังขยายวงกว้างขึ้นในบ้านเราทำให้เกิดกลุ่มก้อนแฟนคลับดาราเซเลบคนดังจากเกาหลีในจำนวนมากขึ้นผนวกกับสังคมยุคใหม่ที่คนกล้าคิดกล้าแสดงออกจนบางครั้งมากเกินไปจนลืมคำว่ากาลเทศะเผลอสาดอารมณ์เสียใส่กันทั้งที่เป็นคนไทยเหมือนกันแต่ถ้าต่างฝ่ายต่างแสดงความคิดเห็นภายในขอบเขตพื้นที่ของตัวเองการปลื้มคนดังไม่ว่าจะเป็นคนไทยหรือเกาหลีก็ไม่ใช่เรื่องผิดเพราะเราเสพความบันเทิงเพื่อให้เกิดความบันเทิงแก่ตนเองแต่ก็ควรเคารพสิทธิ์ของผู้อื่นด้วยเช่นกันเพียงเท่านี้เราก็บันเทิงกันได้อย่างมีความสุขฟินไปพร้อมๆกันแน่นอนค่ะ
นะครับก็เป็นปัญหาที่ก็คาราคาซังแหละแต่ว่าเอาจริงๆแล้วเนี่ยนะครับ
อ่ะ ค่ะ
เรารักศิลปินก็ร่วมกันรักได้หรือแบบว่านึกออกไหมบางทีการที่แข่งแย่งชิงดีกันฉันเป็นติ่งคนนี้ฉันดีกว่าทีมโน้นทีมนี้มันทำให้มีแต่แบบมันเหนื่อยเปล่าๆมาเด็กๆเนาะนะครับ
อืม พังนะแล้วว่ามันพังจริงนะแค่ตามศิลปินก็เหนื่อยจะแย่อยู่แล้วยังต้องตามกัดคนที่อะไรอย่างนี้อีกอ่ะมันแบบคูณสองมากๆเลยนะคะเดินทางสายกลางดีกว่าอย่าไปรักมากเดี๋ยวมันจะเจ็บมากนะคุณนะ
ใช่ นะครับ ใช่แล้วนะครับเดี๋ยวเราเบรกกันแป๊บหนึ่งดีกว่าช่วงหน้าห้ามเปลี่ยนช่องไปไหนนะครับเพราะว่าเรามีเรื่องราวความรักที่เรียกว่า ฉันยอมรับว่าฉันสับสนกับคู่นี้ประมาณหนึ่ง
อ่ะ <laughs> เพราะเราเป็นติ่งเขาทั้งคู่หรือเปล่า
ก็มีสิทธิ์
ก็ติดตามพวกเขามาตลอดนะตั้งแต่ผลงานเรื่องแรกจนมาล่าสุดที่เขาทำเป็นโปรดิวเซอร์ทำหนังด้วยกันอะไรอย่างเงี้ย
ยอมรับว่าเป็นติ่งเขาเพราะอยากเอามาเล่าให้คุณผู้ชมฟังมากกว่า
ที่สุดเลยนะ
นะครับนั่นคือเรื่องของคุณโดนัทแล้วก็หนุ่มอนันดานั่นเองล่าสุดมีข่าวว่าเลิกกันแล้วถาวรแล้วก็จะไม่ return แล้วด้วย
โอ้โหไม่รู้อะไรยังไงนะคะเดี๋ยวช่วงหน้ามาอัปเดตกันแบบสดๆร้อนๆดีกว่าค่ะ
ครับ
รู้หรือไม่ Did you know อัลบั้มแรกของวง Girls' Generation ออกวางจำหน่ายครั้งแรกเมื่อใด 1. 1 ตุลาคมปี 2007 2. 1 พฤศจิกายนปี 2007 เฉลยนะครับ ในวันที่ 1 พฤศจิกายนปี 2007 อัลบั้มแรกของวง Girls' Generation ก็ได้ออกวางจำหน่าย โดยมีเพลง Girls' Generation เป็นซิงเกิลหลัก โดยการโปรโมทเริ่มต้นขึ้นทันทีในต้นเดือนพฤศจิกายน และด้วยท่าเต้นที่น่ารัก ประกอบกับน้ำเสียงที่สดใส จึงส่งผลให้อัลบั้ม Girls' Generation เป็นที่ชื่นชอบของทุกคน โดยมียอดจำหน่ายมากกว่า 100,000 ชุด
ช่วง Easy Bright Up by Scott Easy อร่อยง่ายๆ Easy Easy
EFM on TV.